สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะวันนี้พี่อ้อยจะทำแกงปลากล้วยนะคะใช้พริกแกงเนาะแล้วก็ค้นน้ำมันเล็กน้อยนะคะ ื่อยขอควบพีิกแกมก่อนดีกว่าเนปอุงรสนะคะเรือค่ะตัเครื่องปรุงนะคะเดี๋ยวพี่้อยใส่ไว้ใต้คริกน้องย้อยใช้อะไรบ้างนะคะ ส่วนรสชาตินะคะปรุงตามต้องการเนาะกล้วยมะเขือใส่กล้วยก่อนเนาะเพราะว่ากล้วยจะสุกยากเป็นกล้วยดิบนะคะครั้งแรกคิดว่าจะไม่ปอกเปลือกเนาะตต่หลังปอกดีกว่าเพราะว่าลูกทานเลยเดี๋ยวก็จะโกัว ตัวนี้เป็นปลาเค็นนะคะแล้วก็หมูยอ,อนะใส่ก่อนเลยแกงเจน,น,น,นะคะวันนี้ ะะตัวนี้ข้าวคั่วนะคะเดี๋ยวใส่สุดท้ายเลยเนาะ ใบกะเพราใส่เยอะหน่อยนะคะพอพี่ไอชอบถางสมุนไพรทานกัญยานะคะหอมแกงน้ำคักสิดน,นะคะสุดท้ายใส่ข้าวกั่ว เสลยอนะคะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะมาทานได้กันค่ะแกงป่ากล้วยมะเขือเจน,นะคะวันนี้ทำแกงเจเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปท้กถ่ายพูดคุยกันนะคะแล้วพี่อารก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะย้อยวางคลิปของหลานไปใต้ช่องนะคะเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ